สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวยูทูบทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง เอามาเบิ่งรถไถนาหดพี่น้อง เมื่อนี้จัด KUBOTA 3 คันเลยครับ หน้าตาพ้นเมื่อนี้ บ้านหนองกรุงครับรอวัดสาแก้วเฮานี่ละ L5018 ครับ 2 คันนะครับ กับ KUBOTA L3408 ของป๋าอาจ <laughs> สุดยอดเลยครับ มันสดๆพี่น้องเงินนี่3 คันนะครับ KUBOTA ทั้ง3พี่น้อง L5018 L3408 ครับ กำลังพอดีไถพี่น้องดิน นี่ครับ เขาดีครับพี่น้อง ขันปล่อยไว้หลายมือครับ ไถบ่เขาได้พี่น้องแก่น เป็นดินเหนียวดินถ้ำนะครับหน้าตาพ้น ผู้บ่าวอาร์ตครับ เอา34ครับ แม่เสียงนี่สะใจครับ เนี่ย บ่ธรรมดาครับนี่34รุ่นคุณปูแล้วพี่น้องป๋าอาจนะครับ ยังแรงยังแรงครับ นี่ เจ้า เอาเสียวินนะครับนี่เสียวินพี่น้อง แห้งขนาดครับน้อยๆนี่ ใส่มาจากว่าจักปีแล้วพี่น้อง แจ๋วแจ๋วเลยครับ ของไม้ครับ เสียวิน L5018 SP วันนี้ สามธงเลยพี่น้องรถสามคันมานี่เพิ่นจัดสามธงเลยครับติดกันนี่แหละพี่น้อง L5018 เอาแก้วมุมครับ ให้หน้าน้อยอยากเอาแก้ยากจังน้อยพี่น้อง นะครับมันจ่อ <laughs> เอา ทำใจทำใจครับรถไถเฮา นั่นละ นี่แหละพี่น้องมือใหม่วิธีเอามุมนะครับเบิ่งเอาพี่น้อง ย่ามเอามุมเอาแก่ครับ สำหรับมือใหม่นะครับบ่ทันได้ฮู้ เอาแบบนี้ละพี่น้อง เขาไปเบิ่งในช่อง YouTube ครับมีหลากหลายให้เบิ่ง เลือกเบิ่งเอาครับผู้เพิ่นสอนก็หลาย ช่อง YouTube นะครับ ถมแจจักหน่อยครับ ถมแจถมแจแจมันจากต่ำเนาะครับ เป็นหลุมเขาต้องดันถมจักหน่อยครับ ย่ามไปไถหน้าหดให้เพิ่น นี่ แหละครับ ขันมันหลุมแห้งก็ดันถมให้เพิ่นเด้อพี่น้อง น้ำแจน้ำหยังมัน L3408 คุณปู่ยังแรง ใส่ท่อดังพร้อมเด้พี่น้อง เอาต่อมวงออกกันนะออกวะ โอ้บ่ธรรมดาครับต่อมวงแห้งเด้นี่พี่น้อง เอา สองแรงสองแรง เอา นั่นละหาง นั่นละแจ๋วเลยนั่นบาทนี่ เอาสู่เล็กว่าอะไรหรอครับไม่เอา เอาลองเบิ้ง โอ้แห้งมาถึงป่า ไม่เอาไหม โอ้ บ่ธรรมดาครับ เอา โอ้เหนียวเหนียวเหนียว นี่ มักแต่เสียงนี่ละ เอา โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ เงาบักม่วงนี่ ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนี่หลีตัวนี้ เอาใกล้แล้วครับ ค่อยลอยโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ อีกเทีย นั่นละ สุดยอดเลยบาน <laughs> พ้นคักพี่น้อง เอาสำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันสำหรับนี้แล้วกันพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม ขอบคุณทีมงานป๋าอาจนะครับ เป็นผู้นำทีมมือนี้ ลงหน้าทางบ้านหนองกรุงเฮารอวัดสะแก้วละพี่น้อง หน้าตาพ้นนะครับ ลากันสำนี้ละพี่น้อง สวัสดีครับ